กำลังจะออกไปที่ดอนปูตาขุนศึกลือคำหาร
ผู้บ่าวไปหัน
รถจอดจอดบนอ่างข้างเขาได้นี่ กำลังจะเดินทางไปครับพี่น้องไปแห่พระเวทกำลังจะแห่ไปแห่พระเวท อ่าเอาลบลบลบรถเขาแน่นี่ ไปแห่พระเวท พี่น้องส่วนหนึ่งกำลังเดินทางมาครับผม อ่า บ่ให้ไปนำ บ่ให้ไปนำบ่ให้ไปนำ อยู่ที่ดอนปู่ตานะครับกำลังจะเดินทางไปครับตอนนี้ เออ วันที่ยี่สิบสามมีนาคมนะครับ ท้องทุ่งนาก็จะประมาณนี้นะครับยังเป็นความแห้งแล้งอยู่ ครับรอน้ำฝน หลังจากบุญเดือนสี่สิเป็นสงกรานต์นะครับสงกรานต์สิเป็นเน่านะครับ เป็นบุญประจำปี บุญพระเวสสันดร สำหรับ ชาวบ้านชุมชนท้องถิ่นก็จะมีบุญประเพณีบุญท้องถิ่น นะครับสำหรับ เชิญพระเวทเข้าเมืองพระเวทที่อยู่ที่ ดอนปูตานะครับที่ ตอนนี้พี่น้องกำลังเดินทางกันมานะครับ ก็จะไปรอพี่น้องอยู่ที่ดอนปูตา ดอนปูตาขุนศึกหรือคำหารที่เพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆที่ติดตามมา ก็จะรู้ว่า นะครับอันนี้จะเป็นเถียงหน้ากระต๊อบ ของพญเสนาครับ เถียงหลังเก่าเราไฟใหม่ไปเนี่ยมีการเก็บฟืนเก็บฟาง มีคอกเป็ดคอกไก่ ทางเส้นนี้ดอนปูตาตัวนี้ก็จะเป็น ที่เคารพนับถือ ของชาวบ้านนะครับเป็นตามวิถีชุมชน เป็น ความเป็นชุมชนนะครับความเคารพนับถือ กราบไหว้ขอพร ตามความเชื่อ ก่อนสิลงให้ตรงหน้าเห็นบุญอย่างต่างๆเดือนหน้าก็จะเป็นสงกรานต์นะครับสงกรานต์ก็จะมาเนาที่ดอนปูตานี่แหละครับ วันนี้จะมีรถแห่นะครับมาแห่ แห่พระเวทเข้าเมือง นะครับอาจจะเห็นหน้ากันนิดหน่อยนะครับ โอเค ทักทายสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ฝั่งขวามือของผมเป็นทิศตะวันตกนะครับฝั่งซ้ายมือฝั่งถือกล่อง อันนี้ทิศตะวันออกนะครับ ขวามือก็จะเป็นทางไปที่ บ้านหนองสโนนะครับบ้านหนองสโนอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี ครับหนองสโนก็จะมีอยู่ยี่สิบสามหมู่ บ้านโนนจันทร์ของผมที่อยู่นี้ก็เป็น หมู่ที่สาม พี่น้องกำลังเดินทางมาครับทางแดนหลังละ กำลังเดินทางที่ย่อยกันมา ฮ่าเศร้ามีมีแห้งก่อนนะ เช้ามีแห้งก่อนเช้ามีแห้งก่อน เช้ามีแห้งก่อน
ใช่ก็
เช้ามีแห้งก่อน
เช้ามีแหงบ่เช้าก็เช้าที่ละอ้าว
ใช่
เช้ามีแหงก็ได้
แดดร้อนเหลือเกิน
มันแดดร้อน เช้าก็เช้าคือกันเด้อ ถึงแล้วรอคนก่อน
เราจะไม่เซามีแห้งอยู่ที่โพนมะขามนะครับตอนนี้นะฮะ
เรามีแหงก่อน อยู่ที่โคนมะขาม
ฮ้อนอยู่บ่ โหดกำลังลังมาพี่น้องก็สิมาเชิญพระเวทเข้าเมืองพระเวทบ่เข้าเมืองมีเรื่องแท้นะมื้อนี้ เราต้องเข้านะครับพระเวทต้องเข้าเมืองนะ
บ่เข้าบ่ได้
บ่ได้ครับพระเชิญมาเชิญแล้ว
มาเชิญแล้วล่ะ
มันก็เชิญทุกปีใช่ไหมบ่ยามได้สิเศร้าเชิญฮะ
เจ้าเฮ็ดพระเวท
ฮะ ยามได้สิเศร้าเชิญพระเวทของเฮือนแม่เข้าบ้านเข้าเมืองแล้ว
เฮ็ดบุญพระเวทก็เจ้า
โอ้ยปีปีนี้ก็มาเชิญแต่พระเวทมองเก้ามองได้เนี่ยโอ้ยจังว่า
มาเชิญเราตัว
ฮะ
มันรักออกมา
โอ้ยเอาไปเฮือนไปในบ้านไปได้ก็ยังลอยออกมาอยู่
ยายดวงถ้าแห่งลาดว่าแต่ข้าเด้งเสือก แล้วก็ไปฟังลำน้ำนี่
แต่รถแห่ไปแล้วมาลง แต่รถแห่ไปล่ะ โอ้
มันมาอยู่เลย เนี่ยเรามาจอบ เนี่ยเราอยู่นั่งอยู่ถ่าย
เชียงแขว
แน่นอน เกี่ยวพลสอตัวละ
มาที่เดิมประจำนะครับที่ ดอนปูตาขุนศึกลือคำหัน ที่เคารพ ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวบ้านนนจันทร์นะครับ ดอนปูตา ต่อไปก็สิเป็นล้าน แน่อนาคตอีกประมาณยี่สิบปีสิเป็นล้านคอนเสิร์ต